แต่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าขายข้าวแกงไงเข้าใจไหมล่ะ
พอแบบพี่ผมว่าเรื่องน้อง
ตอนนั้นไม่ได้พูดสักคำเลยว่าขายข้าวแกงแล้วก็ถามด้วยว่าต่อไปก็ถามว่าราคาเท่าไหร่นะถามว่าติดออกไหม
งั้นก็ตามนั้นเลยงั้นก็เอาเดี๋ยวตอนน่ะอย่างที่เป็นอยู่อ่ะ
ก็ผมพูดเลยผมไปหมดแล้วนะ
คุยกันเลยพี่คุยกันเลยครับ
มัน ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
พี่ก็ พูดได้หมดเลยก็ได้พี่ ทุกเรื่อง
แค่นี้แหละไม่คุยดีกว่า
น้องๆมันจะได้รู้ด้วยไงทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าเป็นไง
คุยเลยก็ได้พี่คุยเลย
พูดเลย
ใช่มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้
ไม่เอา
อย่า
ไม่ใช่เรื่อง
เราไปคุยกัน
ไม่ใช่เรื่องตรงนั้น
เอาแค่นี้พอดีกว่าตอน
ไม่ชัวร์ใช่ไหมพี่จะไม่มีแบบมาน้อยใจอะไรมันทีหลังแบบ
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจก็คือพี่กับมันก็คือตัดกันแค่นั้นเอง
โอเค
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็ถือว่าประมาณนั้นก็ได้
โอเคจะไม่มีแหลมนะ ถูกไหมพี่ชายจะไม่มีพูดเรื่องเก่าโอเคไหมครับ
พี่เป็นคนไม่พูดอะไรกับเขาอยู่แล้วแค่นั้นเองเขาก็อย่ามาพูดอะไร
แล้วคนอื่นมีใครติดใจไหมครับ ในเดบอนเฮกับออปโป้คือมันน้องมันออกมาแล้วอ่ะอันนี้ไม่ได้ถามแบบคนส้นตีนนะอันนี้ถามแบบพูดตรงๆเลยใครแบบไม่พอใจแบบมีปัญหาอะไรก็ออกมาคุยได้เลย
เอาจริงๆนะพี่ต๊อดติดใจทุกคน
พูดได้เลยลำ
ติดใจทุกคนเลยพี่แต่แค่พี่เกตบอกไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรแค่นั้นเอง
พี่อยากให้พูดเลยเพราะว่ามันอยากให้มันจบวันนี้ไงน้อง
มันติดที่ผมก็ไปเรียนไงแต่ว่าผมไม่ได้บอกเหตุผลความจริงไง แต่ผมก็จริงๆผมก็ออกไปทำงานจริงนะว่าตอนผมกับแกผม
นั่นแหละตอนเอานี้ว่าคือตามที่พี่บอกดีกว่านั่นแหละจบดีกว่าให้มันแค่ตรงนั้นพอ
เนี่ยพี่เกตเหมือนเขาพูดเหมือน
ลำพูดตรงๆเลยกันนะ
ใช่พี่เหมือนออปโป้ไม่รู้
ตรงๆเลย
นึกสภาพนะ
มันคาใจนะถ้าพูดอย่างนี้มันเหมือนไม่จบจริงๆนะ
เรานึกสภาพเราอยู่แก๊งเดียวกันบอกไปเรียนอีกวันไปอยู่แก๊งฝั่งตรงข้ามอะออปโป้รู้สึกไงถ้าเป็นออปโป้
มันอีกวันยังไงพี่มันตั้งเกือบเดือนเลยนะ
เปรียบเทียบ
ออปโป้เคลียร์ไปเลยมันจะได้จบวันเดียวน้อง
ไม่ถ้าเปรียบเทียบจริงๆผม มันไม่วันนะพี่มันนานมากเลยนะ
ไม่ใช่พูดถึงเปรียบเทียบเนี่ยจะรู้สึกไง
ก็รู้สึกก็นั่นแหละครับมันก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับพี่แต่ว่า
นั่นแหละมันก็นั่นแหละ
แต่ผมก็โดนแซะหน้ากูอะไรเงี้ยมันนั่นแหละผมโดนแซะมาเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
นั่นแหละครับ
อะไรนะ
แฟนหน้าโก
แล้วไม่พูดเรื่องที่มึงแซะเอ็มดีตอนอยู่เองแต่มาเห็นบ้างอ่ะ
ผมแซะว่าอะไรอ่ะ
ให้พูดตรงนี้จริงเหรอ
พอเถอะเชื่อพี่ตัดเถอะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปพูดถึงหรอก
เขาอยู่ฝั่งนี้เขาพูดถึงฝั่งนู้นเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาพูดถึงฝั่งเรามันก็ไม่
ไอเรื่องเนี้ยผมอย่าเพิ่งไม่ใช่เรื่องเนี้ยผมรับได้นะไอเรื่องแซะเรื่องอะไรเข้าใจเพราะว่ามันอยู่คนระหว่างแก๊งไงพี่
มันอยู่คนละแก๊ง
ใช่ใช่
ปกติ
มันเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วครับ
ก็พี่ถึงบอกไงก็คือตอนนี้ก็คือมันจบแล้วก็ให้มันจบไปแค่นั้น
ครับอย่างรีวายก็เคยอยู่ SMD ผมก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะไปพูดอะไรบ้างถูกไหมผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเก่าใครใหม่เราแค่นั้นเองพี่
ไม่ครับแต่พี่อย่างถ้ารีวายพี่มองมันน้องมันเคยอยู่ทั้ง SMD ทั้งกากีนังที่มันมานะอันนี้พี่พูดเลยว่า
เข้าใจ
มันไม่เคยพูดหรือพาดพิงหรืออะไรอ่ะคือมันไม่พูดมันไม่เคยพูด ถึงฝั่งงู้นอ่ะเสียหายอ่ะแค่นั้นเอง
ไม่พี่แต่
ถ้ามันไม่พอใจหรืออะไร
ไอออปโปอยู่นี่ก็ไม่ได้พูดอะไรถึงพวกพี่เลยนะ
เออ
พี่เกต
ใช่เปล่าใช่เปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่จอย
จริงก็ไม่จอย
คือพี่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้าไปดีๆ ก็บอกดีๆแต่ถ้าจะมาบอกกลับไปบอกกับคนอื่นว่าเนี่ยที่กูมาไปบอกกับไอ้กาเบรียลที่กูมากูอยากกระทืบไอ้เกตเนี่ยแม่งเหลี่ยมใส่กูนู่นนี่นั่นแบบเออกูเกลียดมันอย่างเงี้ย คือเรื่องแค่เนี้ยเรื่องแค่เงิน300,000เนี่ยนะแล้วมึงคิดแบบ
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ชายไม่เอาพี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่ปล่อยไปเถอะพี่ใครไม่มีอะไร
โอเคเนาะลำไม่มีใครติดอะไรแล้วเนาะ
ครับพี่ต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว
ขอให้มันจบจริงนะ
ครับพี่ตา
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคออปโป้โอเคนะน้องขอบคุณครับน้องชายราม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับสภา
ครับพี่
สภาผมมากครับ
เรา
เฮ้ยเรามานี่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 
ไม่ได้หรอก
ไอ้ที่มันก็ไม่มีใครโอเคหรอกกูบอกเลย
แต่เขาให้เขาเลี้ยงงูไว้อะ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่ต้องไปอะไรแม่งหรอกปล่อยแม่งไปเดี๋ยวมันสักวันหนึ่งมันก็โตเองอะ
ผมติดใจแต่ว่าพูดไม่ทันว่ะ
พี่เกตงอมนะกูบอกเลยนะเนี่ย
โคตรต้องสามพี่เกต
นั่นอ่ะ
ปล่อยมันเลยพี่คุณเล่นจริงนะกูบอกให้
เป็นด้ามน้องชายพอแล้วน้อง ย้อนเวลากลับไปได้ไหมเดี๋ยวติดใจอีกคนนึงเอาแม่งหน่อยดิ
ให้รู้เลยว่ากูเกลียด
เดี๋ยวปล่อยมาเถอะเตง
อืมอืม
พี่เดี๋ยวผมจะออกแก๊งได้ผมจะไปล้าง10 ล้อ
แล้วอีกวันไปเข้าแก๊งไหน
วิ่งตากา
มึงจะล้าง10 ล้ออีกวันมึงโผล่
ผมจะไป
พี่เกตที่เราคุยกันอ่ะก็นั่นแหละมันพูดเรื่องสปริงแบบที่เล่าให้ฟัง แล้วของที่มันพูดมาได้แบบเฮี้ยจัดเลยนะกูพูดจริงๆของที่มันได้ไปมันไม่คิดบ้างไว้เฮี้ยไม้ที่มันถือเลยมันไม่ได้มาจากแก๊งเหรอวะ
ไม่ถ้ามัน
สปริงไม่ราคาไม่กี่แสนเฮี้ยทำให้เป็นเงี้ยทุเรศชิบหาย
ขายข้าวแกงก็ราคานั่นแหละตั้มล้านหนึ่ง
มันรู้อยู่แล้วอ่ะพูดแกล้งมันยาวอ่อนไอ้เหี้ยทำแบบโคตรขยะไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวชิบหายเวลามีปัญหาอะไรวิ่งหาพี่เกตพี่เกตช่วยหน่อยพี่ เสียพนันเสียอะไรทุเรศไอ้เหี้ยเสียไม่รู้กี่ล้าน
ใช่มีวันนั้นวันหนึ่งมั้งที่กูไปยืมมันแค่รอบเดียว แค่นั้นเลยกูยืมกูคืน แต่เนี่ยคือกูให้
มันยืมอะไรมากกว่าพี่อีกพี่ให้มันตลอดเออถูกปะล่ะ
จริงมันทุเรศป่วย
กำลังไป
อากาศแม่งหนาวไอ้เหี้ยปากสั่น
คือถามว่าติดที่อะไรไหมอย่างตรงว่ากูไม่ติดแต่กูแค่เกลียดแค่นั้นแหละพอแล้วไอ้เหี้ยจริง
มันไม่เกี่ยวว่าอยู่ไหนพูดอะไรยังไงหรอกแต่ว่าอันนี้มันคือนิสัยที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ออปโป้คือลูกพี่เกตเหรอพี่
คือจะพูดว่าถ้า
ใช่ มันคือลูกพี่กับพี่เกตเนี่ยแหละมันมาขอเว้ย
โอ้ยใจเย็นพี่ชายผมไม่เอานะ
ป้าโตเกียวครับมีลูกคนใหม่เนี่ยรออยู่เนี่ยป้าตะเกียว
พี่กูให้ทุกอย่าง
ป้าตะเกียว
พอแล้วพี่ชาย
น่าพูดไปให้หมดนะพี่เกต
ไม่พี่
พูดไปให้หมด
ทำ
ลูกคนนี้คบได้
ไปให้ใช้ตั้งกี่เดือน
ลูกคนนี้คบได้นะบอกก่อน
มันจะถ้าพูดถึงตรงนั้นมันจะโดนเยอะไงปล่อย
เรื่องนี้ผมไม่อยาก
ใช่ใช่
มันมีแค่ตรงนี้แหละ
เยอะแยะเยอะแยะ
มันเยอะกว่านี้แต่กูไม่อยากจะพูด
เออไม่ต้องพูดหรอกมัน
พี่ตั้มผมตีไม้มาแล้ว2 ทีพี่ว่าไงเนี่ย
ป่วยทุเรศไอ้เหี้ยเอาตรงไหมเงิน300,000ไอ้สัตว์ทุเรศจริงไอ้เหี้ย
พูดออกมาพูดได้ไง
กูบอกให้ไอ้สัตว์เนี่ยกูพูดตรงนี้แล้วกันกูหมั่นไส้ไอ้เหี้ย
พูด
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างนอกโทรมาขอตังค่า KFC กับเมียกู2-3 รอบเมียกูโอนให้ฟรีๆไม่คิดเหี้ยอะไรทุเรศไอ้สัตว์
ไม่ก็บอกแล้วบอกแล้วมันน่าเกลียด
800อ่ะมึงว่าไง
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
บอกว่ามันน่าเกลียดไอ้เหี้ยมันพูดเล่นมันพูดค่าควงค่า
อะไรพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่แต่
ใจเย็นพี่
กูก็โง่ไงกูก็โอนให้มันไง
พี่มันก็ธรรมดาเลย
อย่าว่ากันว่างี้เลยพี่ผมขอตังค์กิน KFC อะไร
ประมาณนี้
ได้
ใช่กู
ผมได้ฉายาพี่เกตพี่โตเกียวแล้ว
โอนให้ผมดีกว่าพี่โอนให้ผมดีกว่าผมหิว
เกตเกียวชุดจูใจ
พรุ่งนี้
ผมขอชุดจูใจนะ
พรุ่งนี้พอยหมดแล้วพี่ขอตังค์เติมพอยหน่อยพี่โตเกียวพี่
ขอตังค์เติมพอยได้พี่
ฮัลโหลพี่ผมขอถามหน่อยได้ไหมว่าพี่ไปทำท่าไหน
ป้าโตมาโตเกียวขอ KFC
แล้วจากนี้ใครหิวดึกๆก็โทรหาพี่โตเกียว
อยากกิน KFC โทรไปหามาโตเกียวนะ
ขอตังค์เติมพอยหน่อยพี่
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเบิกรถมานะเดี๋ยวพี่ตั้มพาไปดูช้างวันนี้
พอยหมดพรุ่งนี้พี่ขอตังค์เติมพอยหน่อยครับพี่ชาย
พี่ผม
ไอ้ทุเรศ
ตายนะพี่ผมจะตายนะผมจะตายนะ
ไอ้เจ๊เงินเดือนเยอะกว่ากูอีกนะมึง
อะไรครับพี่อะไรครับ
ใช่เหรอเรื่องเงิน300,000จริงเหรอทะเลาะกันเรื่องนี้จริงเหรอหมายถึงว่าต้นเรื่องอะนะ
ผมบอกให้นะผมโคตร
ข้างเฉย
ไม่แจ็คพี่จะบอกให้คือถ้าจะไปก็บอกดีๆแค่ผมไปไม่ต้องมาแบบ
บอกไปอยู่ MD แค่นั้น
มาออกลูกแบบกูลงกูเหลี่ยมหรือเหี้ยหรอกกับค่าของพวกนี้
คุยกับพี่ตั้มทีแรกคือเก่า
พี่ช่วยเหลือคนในแก๊งมาเท่าไหร่อ่ะไม่เคยคิดกับ
คือมันไม่เห็นตัวเองเป็นป้าแล้วตอนนี้
โอ้ยกูก็ไม่เห็นเป็นลูกเหมือนกันไอ้เหี้ย
เอาผมดีกว่าพี่เอาผมดีกว่าผมเป็นลูก
เอามันกูเอาโปโลมาเป็นลูกกูด่าโปโลอย่างมันกว่าอีก
เรื่องเกิดอะน้องเรื่องเกิด
ด่าผมดีกว่าด่าผมดีกว่า
ดูเรื่องนี้ป่ะพี่
ด่าผมได้แต่ให้เงินผมซื้อ KFC ด้วย
ได้ดูด้วย
KFC ได้โอนให้โปโล
ได้5 ทีแล้วไงน้องมันก็ต้องตีอีกทีนึงอ่ะ
พี่เมโลขำพี่ไอ้กาพี่
โอ้ยก็มึงบอกอะไรศึกพ่อลูกอะไรบากี่กับใครนะอีเหี้ยเราก็หลุดเลย
โปโลเลียวไว้น้องโปโลเลียวไว้โปโลเลียวไว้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 
จริงมันอีกเรื่องนึง
ดูดีกว่า
อ้าวหลังจากนี้ใครจะเลียก็เลียนะพี่เกตได้นะเหรอพี่โปโลโปผมโปมาบอกผมเมื่อคืนบอกว่า
เดี๋ยวมาด่าไม่ว่า
ถ้าเกิดว่ากูได้ปืนปุ๊บเดี๋ยวกูจะไปเลยแหละ
เจ็ดเพื่อนนี่ลูกกูคนใหม่นะเนี่ยลูกคนใหม่น่ะเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
กูจ้างเขา20,000เลี้ยงดูลูกกับเพื่อน
เอาเลยพี่
คนบอกว่าออปโป้คิดน้อยเรื่องเงิน300,000แต่โปโลอมกล่องตีวุฒ3กล่อง
ครับพี่
ไอ้คุณเคเขาให้มาทวงเงินให้
หมดแล้ว
มึงก็ให้
แล้วมัน
ไม่มีรู้ได้ไงเรื่องเนี้ย
ให้มาทวงกับชอน
3 กล่องโปโลเอาโบส
5M ใครเป็นคนติด
อะไรนะครับพี่
คุณเคอ่ะเขาติดพี่อยู่60 M ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยเขาเคลียร์พี่มาแล้ว20
อ่าฮะ
30 M แล้วเขาบอกอีก5 M อ่ะ ให้ไปเอากับออปโป้แต่ออปโป้มันบอกว่าให้ไปเอากับเองเพราะเองอ่ะติดเงินไอออปโป้อยู่ สรุปเองติดไอออปโป้ไหมหรืออะไร
ไม่แล้ว แล้วคุณเคอ่ะใช่นั่นแหละแล้วคุณเคเขาหักที่เขาติดผมไปแล้วนะ
เออ แต่ก็อีก 5M ไงคือไอออปโป้
ก็นั่นแหละไอ้ 5M นั่นแหละเขาหักไปแล้วนะเขาบอกให้หักยอดผมอ่ะ
มัติด เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
ก็จาก16เหลือ11อ่ะหักของไอโป้ไปอ่ะ
ก็คือเขาให้หักไปแล้วใช่ไหมเพราะคุณเคเขาบอกพี่ว่าให้ไปเอากับไอโป้พี่ก็บอกว่าเนี่ย
ไม่เขาบอกผมว่าเขาให้เขาหักของผมเลยอ่ะพอไอโป้บอกให้มาหักที่ผมอ่ะ
ลงไปคุย ก็คือไอโป้มันติดเองอยู่ถูกต้องปะ
ใช่
เองติดมันอยู่
ใช่ใช่ผมติดมันอยู่